สวัสดีครับผมนาย TOMON SAKSOPIT นะครับจากอ่าคณะวิศวกรรมศาสตร์สาขาวิศวกรรมปัญญาประดิษฐ์และวิทยาการข้อมูลครับผมอ่านี่ก็จะเป็น internship โปรแกรมนะครับที่ได้ไปฝึกงานมากับทางสภาเภสัชกรรมนะครับ โดยได้เข้าไปในทำในทีมอ่าอ่าศูนย์การศึกษาต่อเนื่องทางเภสัชศาสตร์นะครับ ครับผมก็จะมีสารบัญดังนี้ครับผมมีปัญหาที่พบเป้าหมายการนำ เอ ไอ มาประยุกต์ใช้แล้วก็ไทม์ไลน์ weekly plan นะครับ ครับปัญหาที่พบเนี่ยครับก็คือข้อมูลเนี่ยถูกเก็บอยู่ในรูปแบบตารางที่ดูซับซ้อนเกินไปครับผม สองก็คือขาดข้อมูลรายงานแบบรายเดือนครับ สามคือขาดข้อมูลเชิงลึกนะครับ พวกผมเลยตั้ง goal เขาไว้ สี่ ข้อนะครับก็คือ หนึ่ง เลยคือสร้าง Monthly Dashboard Template นะครับ หัวข้อที่ สอง ก็คือสร้าง Time Series Dashboard Template ครับ หัวข้อที่ สาม คือวิเคราะห์หา Insight ข้อมูลจากข้อมูลที่มีอยู่เนาะแล้วก็ข้อ สี่ ครับเตรียมส่งต่อระบบให้กับเจ้าหน้าที่ที่ดูแล ซี ซี พี อี ครับผม ครับโดยรายงานของเราเนี่ยจะมีการนำ เอ ไอ implementation นะครับอยู่ สาม โมดูลได้แก่ทำนาย อ่า เอ ไอ โมดูลแรกก็คือทำนายข้อมูลรายเดือน เพื่อให้สามารถแนะนำช่วงเวลาที่ควรแจ้งเตือนให้กับเภสัชนะครับได้เก็บหน่วยกิตตามเกณฑ์ครับผม อ่า เอ ไอ โมดูลที่สองเนี่ยคือพัฒนา เอ ไอ เพื่อใช้สำหรับการจัดหมวดหมู่งานประชุม แล้วก็บทความทางวิชาการ แยกตามสาขาวิชาการหลักของกิจกรรมนั้นครับ แล้วก็ เอ ไอ โมดูลสามเนี่ยคือระบบมอนิเตอร์หลังบ้านในสถาบันหลัก แล้วก็ช่วยในงานในเครือข่ายเพื่อเพื่อช่วยในการแจ้งเตือนหน่วยงานต่างๆครับในเรื่องของการเก็บสะสมหน่วยกิต ครับผมผลลัพธ์ที่คาดหวังนะครับก็คือเรามีอ่าอยากได้ระบบรายงาน เป็นข้อมูลแบบแดชบอร์ดที่เข้าใจง่ายครับเพิ่มการตัดสินใจของคณะกรรมการ การใช้ เอ ไอ เพื่อแจ้งเตือนและสนับสนุนการวางแผนนโยบายครับแล้วก็เจ้าหน้าที่เนี่ยสามารถดูแลระบบได้ต่อเนื่องหลังจากจบโครงการครับผม อันนี้จะเป็น timeline weekly plan นะครับ ครับโดยมีถึงถึงสามเนี่ยเราจะมีการประชุมรวบรวมข้อมูล แล้วก็ศึกษาวิธีใช้ แล้วก็กำหนดรูปแบบแดชบอร์ดแล้วก็ Insight ที่ต้องการครับ อันนี้ก็จะเป็นการเปรียบเทียบคุณสมบัติของ Power บี ไอ กับโปรแกรม บี ไอ อีกโปรแกรมหนึ่งที่ชื่อว่า Tableau ครับผม อันนี้เป็นการเปรียบเทียบในด้านราคาของ Power บี ไอ แล้วก็ Tableau ครับ ครับ โดยสรุปนะครับก็คือในภายในองค์กรเนี่ยมีการใช้ Power มีอ่ามีการใช้ Microsoft สามร้อยหกสิบห้า อยู่แล้วครับผม ก็เลยจะใช้ Power บี ไอ ในการทำงานเป็นหลักครับ โดยปัญหาที่พบของตั้งแต่ week ที่ หนึ่ง ถึง week ที่ สามครับก็คือโครงสร้างของข้อมูลที่ได้รับเนี่ยไม่สามารถเข้าไปรันในโปรแกรมได้ครับ ต้องทำความสะอาดข้อมูลก่อนใช้งานจริง แล้วก็ข้อมูลเนี่ยมีช่องว่างเยอะเกินไปครับผม ในส่วนของแนวทางการแก้ปัญหาคือเราจัดโครงสร้างข้อมูลให้อยู่ในรูปแบบพร้อมใช้งาน เลือกใช้แล้วก็ปรับแก้ข้อมูลในโปรแกรม บี ไอ ครับ แล้วก็ระบุข้อมูลที่ยังขาดแล้วก็ต้องประสานงานเพิ่มเติมครับผม ครับนี่ก็จะเป็นหน้าตาของข้อมูลเป็นข้อมูล demo ครับผมที่ได้รับมา ครับผมก็เลยเอามาจัดหมวดหมู่ แล้วก็แยกเป็นแต่ละ table ไปครับ เพื่อสามารถนำไปใช้ใน Power บี ไอ ได้ครับ อันนี้จะเป็น preparing data ครับผม การ query ข้อมูล ก็จะได้มาเป็นแบบนี้ครับ ใน week สี่ถึงเจ็ดเนี่ยเราจะมีการ dashboard designing แล้วก็ เอ ไอ model planning ครับ คือออกแบบโครงร่างข้อมูลออกแบบโครงร่าง dashboard ครับ สร้าง template ทดสอบกับข้อมูลบางส่วน แล้วก็สร้างโมเดลสำหรับการคาดการณ์ผู้เก็บหน่วยกิตครับ ครับ อันนี้จะเป็นหน้าตาที่เป็น demo คร่าวๆที่ได้ทำมาครับผม อันนี้จะเป็นระบบย่อยครับผม ที่มีการติดตามกิจกรรมหลักครับ อันนี้จะเป็นระบบเป็น เอ ไอ ระบบมอนิเตอร์ครับ ก็คืออจะจะมีการเตือนเป็นสัญลักษณ์สีแดงเมื่อหน่วยกิตเนี่ยหน่วยกิตทั้งหมดเนี่ยต่ำกว่า ยี่สิบ จะมีการเตือนสีเหลืองเมื่อเท่ากับมากกว่าหรือเท่ากับ ยี่สิบ ครับ แต่ว่าแต่ว่าน้อยกว่า สี่สิบ แล้วก็จะเตือนเขียวเมื่ออมีค่ามากกว่า สี่สิบ ขึ้นไปครับผม ครับ อันนี้ก็จะเป็นการระบุสาขาวิชาการ แล้วก็เป็นการระบุบทความที่มีสาขาวิชาการหลักกับสาขาที่ที่ไม่มีสาขาวิชาการครับผมอันนี้จะเป็น Time Series Dashboard เป็นแบบ monthly ครับ อันนี้เป็นแบบ yearly ครับ ครับในส่วนใน week สี่ถึงเจ็ดเนี่ยมีปัญหาที่พบก็คือไม่เราไม่มีโครงสร้างโมเดลสำหรับการคาดการณ์หน่วยกิตได้ได้เนื่องจากข้อมูลที่ได้รับเนี่ยมีค่าว่างมากเกินไปครับผมแนวทางการแก้ปัญหาก็คือเราลองทำเว็บแอปพลิเคชันที่เติมข้อมูลช่องว่างให้เองโดยใช้ เอ ไอ ครับ ก็จะมีหน้าตาประมาณนี้ครับ ข้อมูลก่อนที่จะทำการ pre-process ก็จะจะมีค่าว่างประมาณนี้แหละครับ ครับผมและนี่จะเป็นระบบจำแนกหมวดหมู่บทความครับผมที่ใช้ เอ ไอ ในการใช้งานครับ พอประมวลผลเสร็จแล้วสามารถดาวน์โหลดผลลัพธ์ได้ครับ ก็จะออกมาเป็นหน้าตาประมาณนี้ครับ ก็จะเติมสาขาหลักของบทความได้ครับผม ครับ ส่วนใน week แปดถึง week สิบสอง เนี่ย เราก็จะอ่าทำการ hand over แล้วก็ training ครับผม ก็คือเราจะส่งมอบระบบ dashboard แล้วก็จะทำคู่มือแล้วรับ feedback สุดท้ายแล้วก็ปิดงานครับผม ครับผม โดยอ่า เอ ไอ โมดูลที่ หนึ่ง เนี่ยติดปัญหาครับผมดำเนินตอนการดำเนินการต่อไม่ได้ครับ ส่วนที่สองอ่า เอ ไอ ที่ สอง แล้วก็ที่ สาม เนี่ยอ่าดำเนินการเสร็จสิ้นครับ ครับผม ก็จบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ